สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้า ภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข ฮัลโหลโล one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แรม สิบสอง ค่ำเดือน เก้า ปีมะเสง วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะ ห้ามทำการมงคลในวันนี้ นะครับ เพราะว่าเป็นวันอุบาทให้ฤกษ์ไม่ได้ นะครับ เอ่อ แต่สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ก็จะเป็นมงคลในทุกสถาน นะครับ คนเราก็อย่าห่างการปฏิบัติการทำบุญนะครับ ในสิ่งที่ดีๆนะ ข่าวสารต่างๆ เรื่องพระสงฆ์องค์เจ้าเรื่องอะไรต่างๆ มันเป็นกรรมเฉพาะบุคคล นะครับ ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่เป็นมงคล นะครับ เป็นสัจธรรมนะ เป็นสิ่งที่ดีงาม เอ่อ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามปฏิบัติต่อไปทำบุญต่อไปครับ คุณไม่ต้องสน อย่าเอา อย่างที่ เอ่อ ที่อาจารย์ขึ้นตอนต้นๆนะคุณจะเห็นไหม ที่มันจะมีสวรรค์กับนรกอ่ะ เอ่อ อย่าให้สิ่งที่ไม่ดี มาปิดบังหรือมาทำให้คุณไม่ทำความดีเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่นะ เอ่อ ทำต่อไปเป็นมงคล นะครับ อันนี้มาพูดถึงในเรื่องของ อืม ดวงชะตาทางขวามือดวงปัวหยีสีเถียวในฐานวัน นะครับ วันนี้เป็นวันปีเกียงชิกสัว นะ เป็นกวนตัวเป็นหยิมสุขนะครับ วันนี้ในดวงชะตา ใครเป็นคนธาตุน้ำยกมือขึ้น นะครับ ให้คุณใส่สีฟ้า สีน้ำเงิน สีดำ นะครับ จะเป็นมงคล นะก็ใส่สีไปนะครับ แล้วก็ ถ้าดีของคนในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นคน อ่า เต็งเบ้า นะ คุณก็จะมีความสุขที่ดีในดวงชะตา นะครับ เฉพาะคนเต็งเบ้านะ ก็ขอให้โชคดีประสบความสำเร็จ ร่ำรวยร่ำรวย เหลาเอี้ยปอหอนะครับ เออ หนูไปซื้อมันมา เดี๋ยวหนูจะกินมัน <coughs> กินหัวบัวหัวมันเนี่ย เสริมธาตุดินครับ <laughs> ทำไมแร่ธาตุ เอ้าคุณรู้ไหม คนกินมันตะคนกินมันตลอดตลอดบำรุงร่างกายเนี่ย อายุยืนนะครับ ต่างประเทศเนี่ยคุณเห็นเนี่ยเก้าสิบขึ้นเป็นร้อยก็มีกินมัน เออ ใครอยากอายุยืนนะ กินมันเยอะๆ มันต้มมันอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวกินไป นะครับ ทุกวันเป็นอาหารเสริม นะ อันนี้ เอ๊ะ ฝันบอกไปยัง แรมสิบสองค่ำก็อนาคตของผู้ฝัน นะ มาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ <coughs> นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน วันพฤหัสบดีเป็นสวัสดีมากนะครับ สระหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดผมใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา วันนี้ให้ทุกคนตัดผมสระผม นะครับ เป็นมงคล นะ ตัดเล็บวัน พฤหัสมีทุกข์ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีจะ มีโชคมีลาภในดวงชะตา นะครับ โอเคนะคะสุดแป๊บสุดแป๊บหนึ่งโอ้ย นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ ในเรื่องของ อ้าว เอส เอ็ม เอส เอส เอ็ม เอส อันนี้มาพูดถึง ในดวงชะตานะครับ สิบสองราศี ถึงไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เฮ้ย ไปคิดเรื่องอื่นลืม เออ ถึงไหนนะ อ่า มาถึง <laughs> มาถึง เสี่ยงเซียมซี เนี่ยหนูลืมเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลยเนี่ยถ้าเวลาทำอะไรจดจดจ้องจ้องเนี่ย เออมาแล้วเดี๋ยวนี้ไป จำไม่ได้แล้ว นะเดี๋ยวอันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ นะการเสี่ยงเซียมซีนะครับ ประจำวันกันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะ เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุขอให้เสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองด้วยนะครับ ปัง เมื่อกี้ที่ที่ไปคิดไปอะไร เอ๊ะธนาคารจะเจ๊งเหรอ เห็นธนาคารหลายธนาคารนะ ปิดสาขา ปิดปิดสาขาซึ่งอาจจะคนไปใช้น้อยไหมหรือยังไงเงี้ยนะปิดสาขา เออมันไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนนะ แต่ก่อนเศรษฐกิจแต่ว่าสาขาเยอะแยะเลยเอาธนาคารมาเปิดตรงนี้เพื่อความสะดวกสบาย นะใกล้ไงทำไมแต่เดี๋ยวนี้มันมีออนไลน์แล้วไง มันมีแอปเอิบอัพอะไรอย่างนี้นะมันไม่ต้องมานั่งเขียนแบบแต่ก่อนต้องมาเขียนใบเบิกใบอะไรเงี้ยนะ <laughs> เออ ก็ว่าไปนะแต่ใจเย็นๆนะครับเศรษฐกิจเนี่ย ภายในปีนี้จะดีขึ้นแต่ว่าไม่ได้ดีหวือหวานะ คือมันก็ดีในระดับหนึ่ง นะคุณจะหายใจหายคอโล่งได้นู่นนี่นั่น นะครับปัญหาชายแดนก็อย่าให้มันยืดเยื้อมากจนเกินไป นะครับเราก็ประคับประคองเราก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับเราก็ทำที่ถูกถูกต้องตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ นะครับเรามีทั่วโลกเนี่ย เป็นพวกนะ เออเขมรเนี่ยยัง <laughs> ลูกผีลูกคนอยู่ <laughs> เขมรถ้ายืดเยื้อนะ จะเกิดกาลียุค ภายในครับ ไม่ต้องอะไรให้มันปั่นป่วนภายในเอาเองครับให้มันจัดการกัน นู่นนี่นั่นเพราะคนจะไม่มีจะกิน และได้ข่าวว่าเงินที่ใช้ภายในประเทศกัมพูชาเนี่ยนะ จะใช้ได้จนถึงแค่ เดือนตุลาคมปีนี้เท่านั้นครับ <laughs> ก็ มันจะเอาอะไรกิน นะ เออ แล้วแต่นะอันนี้ ต่อมา เพราะฉะนั้นได้ ซี เอ็ม ซี ใบที่หกสิบเอ็ด โชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ยทำการใดจะประสบความสำเร็จลุล่วงราบรื่นด้วยดี นะครับไม่ควรรีบร้อนจนเกินไป ความคาดหวังสิ่งที่คาดหวังเนี่ยท่านจะต้องอดทนรอคอยนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของความรักของท่านเนี่ย นะความรักท่านควรปล่อย ให้ดำเนินไปตามกาลเวลาจะดีที่สุดไม่ควรรีบร้อน มาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ นะครับ ควร เอ่อ รอนะจังหวะโอกาสนะครับ การสมัครงานยังไม่สามารถหางานทำได้ พูดถึงคะแนนสอบ ได้คะแนนที่ดีนะ คะแนนสอบได้คะแนนที่ดี เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ค่อยได้ดังใจครับ เออไม่ค่อยได้ดังใจ ดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะท่านต้องใช้ระยะเวลาในการรักษา โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคกระเพาะลำไส้สมองและ เลือด หนูเนี่ยมีปัญหากับเลือดแน่นอนเลยเพราะความรู้สึก น่าจะโลหิตจางหรืออะไรสักอย่าง อ่อนเพลียเพลียแรงอ่อนละทวยรวยริน มันจะเปรียบมันจะเหมือนกับตอน ที่เป็นไข้เลือดออกตอนนั้นนะเรารู้สึก นั่นนะนะแต่ว่ามันมันไม่ใช่ไข้เลือดออกนะ เออ แล้วไปหาหมอหมอก็ให้ยามากินนะไม่รู้ยาเลี้ยงไข้มานะ <laughs> แต่เขาหมอบอกให้นอนพักผ่อน เราก็ไม่ค่อยนอนนะ นะคือจะพูดตรงๆว่าสุขภาพอาจารย์ไม่ค่อยแข็งแรงหรอกแต่ถ้านั่งพูดนั่งอะไรโอเคไม่ได้มัน <laughs> ก็พูดไปเรื่อยนะ <laughs> ต่างๆนานาแต่ได้ให้ไป ยกแบกหามไปเดินไปอะไรนานๆไม่ไหวนั่ง หัวเข่าก็ปวด นะ <coughs> คนเพิ่งอายุสิบแปดครับหนูอายุสิบแปดนะ <laughs> แล้ว กี่รอบแล้ว <laughs> เอ้าคนเรามันต้องแบบนะฮะจิตนะอ่าทำให้จิตมีความสุขย้อนวัย นะย้อนวัยเนี่ยให้รู้ว่า ตัวเองก็ยังเป็นวัยสรุ่นอยู่เออไม่ได้ดูแบบ นั่นหน่อยนะ ต้องต้องทาโคงทาครีม นะตั้งแต่หก หกสามที่ผ่านมาเนี่ยนะที่ปีโควงโควิดเนี่ยนะ ปีที่แล้วเนี่ยอาบแสงจันทร์โอ้โห แสงลิบหลี่มันก็มีบ้างนะมีบ้าง อิจฉาคนแถวแถวไหนอะแถวปทุมแถวอะไรท้องฟ้าแจ่มใส แถวชลบุรีก็แสบแจ่มใส บางแสน โอ้โห ของเราเนี่ยมันแหม <laughs> หมอกเยอะเหลือเกินเว้ย <laughs> แต่ปีนี้นะปีนี้ต้องจ้องไว้เลย ปีนี้อาบแสงพระจันทร์แม่นางฉางเอ๋อไทอิน นะครับพลัง จะฟื้นฟูต้องจ้องและนอนกลางแจ้งเลย <laughs> ช่วงเวลาห้าทุ่ม นะ <coughs> เออจะค่อยนั่นอีกอีกทีนึง นะครับก็คือแสงจันทร์น่ะ อย่างน้อยก็แล้วแต่นะเออสักครึ่งช่วงชั่วยามก็ได้ บางทีท้องฟ้ามันจะเปิดไม่เปิดก็มันก็แล้วแต่ไงถ้าปีนี้ไม่เปิดคุณก็ต้องรอไปรอปีหน้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นพระจันทร์เพ็ญ ปีเนี้ยใครที่มีทุกข์มีกรรมมีมลทิน ดวงตกดวงไม่ดีมีพันธนาการอะไร สารพัด นะที่ไม่ดีทั้งหลายอ่ะ คุณอาบแสงจันทร์ในวันที่หกตุลาคม คืนนั้น คุณเหมือนกับจะสลายเคราะห์ หรือจะปลดเปลื้องสิ่งสิ่งที่มีมลทินคุณล้างออกไปให้หมดครับ เออนะในความเชื่อของศาสตร์ของจีนเนี่ย นะต่อให้ถ้าเป็นดวงจิตวิญญาณหรือผีที่ติดติดพันธนาการอยู่ถ้าช่วงจังหวะนั้นแสงจันทร์มากระทบถึงหลุดจากพันธนาการครับ ก็ได้กลับไปนู่นนี่นั่น เออนะเดี๋ยวก่อนขอคุยกับผู้ใหญ่ก่อนผู้ใหญ่ติดต่อมา <laughs> โอเคนะครับเออต่อมาต่อมานะ อ่ามาถึงอะไรเนี่ยถึงไหน <laughs> ไม่คุยไปสักชั่วโมง อ่านะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในดวงชะตาคนดูตามวันเกิดใช่ไหม วันเกิดใช่ไหม วันนี้สีที่ควรเว้นให้เว้นสีม่วงม่วงไม่ดีนะครับ สีที่ดีประจำวันก็จะมีส้มมีฟ้ามีแดงมีขาวมีเขียวเป็นต้น สีที่ดีที่สุดในวันนี้ก็คือสีแดงแรงฤทธิ์นะครับ ทิศที่ดีคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ <coughs> ทิศที่ตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศที่ดีคือตะวันตกเฉียงใต้เฉพาะในวันนี้ นะครับไม่ต้องนู่นนี่นั่นนะไม่ดีในดวงชะตา ตัวเลขนำโชคจะมีเลขหนึ่งเลขสองเลขหก เสี่ยงโชคลาภได้นะครับ มาพูดถึงคนเกิดในวัน <coughs> พฤหัสบดี นะ คนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยนะครับในดวงชะตา ปั๊บ วันพฤหัสบดี เป็นคนที่ดีครับมีความรู้สติปัญญา นะปัญญาศีลบริสุทธิ์ ให้ถ่ายพระพฤหัสบดี นะครับความเป็นมงคล ยังไงคุณดีอยู่แล้วถ้าคุณอยู่ในศีลในธรรม รักษาศีลห้าข้อ นะครับชีวิตถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีสมบูรณ์ คุณก็จะเรียนจบได้รวดเร็ว นะครับมันขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนว่ามันเป็นอย่างไร อย่างที่บอกดวงคนดีจะเห็นมาเยอะ ดี ดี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 แต่ทำตัว ไม่ดี ดวงมันก็เช้าหนังบ่อหนังไอ นะครับมันไม่ได้มีอะไรเลย นะครับมันคือการกระทำเป็นเครื่องชี้กรรมคน มันเห็นได้ชัด นะ เออล่าสุดก็เห็นมันชัด <laughs> เวรกรรม นะแทนที่จะทำตัวดีๆไม่เจ้าชู้นู่นนี่นั่นต่างๆนานาไม่มุสาไม่โกหกไม่หลอกลวง นะแต่แม่งมีครบเลย <laughs> มันก็โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว นะครับอันนี้ก็ <laughs> แล้วแต่เลยแต่ละคนนะ เออทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะ คือคนเราเนี่ยปลูกอะไรได้อย่างนั้น ปลูกมะม่วงก็ต้องได้มะม่วง ใช่ไหมไม่ให้ปลูกมะม่วงได้กล้วยมันเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วแหละ <laughs> อันนี้ต่อมาโอ้ยเริ่มหิวแล้วไม่กินมันเลยเดี๋ยวก่อน เรียบร้อยอยู่ในถุง ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางคืนนะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเข้าไปเกี่ยวพันในโรงพยาบาลถ้าคุณไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย นู่นนี่นั่น นะครับเออระวังโรคลมทุกชนิดรวมถึงโรคเวรโรคกรรม ต่างๆนานา ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์นะดวงชะตาคุณฐานะทางด้านการเงินจะดีขึ้น นู่นนี่นั่น นะครับสังคมให้ความเชื่อถือ คนวันอาทิตย์คุณจะมีโชคเข้ามาอย่างรวดเร็วชนิดที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเอ๊ะ อ๋อเดี๋ยวน่าจะพอดีมั้ง ต่อมาคนเกิดในวันจันทร์ นะคุณก็จะมีเงินมีทองมีความมั่นคงครับคนวันอังคารเหน็ดเหนื่อยครับ นะต้องอดทน ต่อมาคนวันพุธกลางวันดีได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีจากมิตร ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์นะเจ้าชะตาให้ระวังความเสียหายเก่าๆ ที่มีเข้ามานะครับเออก็นั่นไม่ควรไปงานศพนะ อืมไม่ควรไปงานศพต้องระมัดระวังนะครับ ให้สวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้อย่างที่บอกอะนะ ติดใบทับทิมติดตัวไปถ้าคุณ ใส่ซองทำบุญไปก็ได้ครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร อืม เอา อืม ต่อมาแล้วต่อไปไฉไลชมโยงจริงนะน้องนาง ชะเออเออเงย เอิงเอยนะชะเออเงย มาถึงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดดี นะครับได้เวลาสนุกแล้วสิ วันพฤหัส วันนี้ดาวมฤตยูเสียดาวพุธดาว มฤตยูเสียดาวพุธ ก็เสีย นะ ช่วงเวลาประมาณแปด หกโมงเย็นครับ เออ หกโมงเย็น ให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญานิดนึงนะครับ อืม ต่อมามาพูดถึงตามปฏิทินฤกษ์ยามของจีน นะครับ วันนี้ ไม่ใช่วันสงกรานต์ พุธ ตรงพฤหัส <coughs> วันนี้เป็นวันหมาไม่ถูกกับมังกร นะครับ เพราะฉะนั้นคนมังกร หลบไปครับ ไม่ค่อยดีครับ คนหมาเต็มที่นะ แล้วก็วันนี้ไม่เหมาะกับการฝังศพนะครับ หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบโกดังโกงสัตว์นะ วันนี้เหมาะกับกิจกรรมขอพรไหว้เจ้าเปิดร้านค้าขายเซ็นสัญญาออกรถโยกย้ายเดินทาง ตั้งเจ้าที่ตี่จูเอี๊ยะ นะครับ ทิศมงคลคือทิศใต้ ทิศโชคลาภคือทิศใต้ นะ ช่วงเวลาที่ดีก็คือตีสาม ถึงเจ็ดโมง สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม นะครับ สีเสริมประจำวันคือฟ้าน้ำเงินดำ สีโชคลาภคือ สีเหลืองสีน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล นะธาตุดินนะครับ ก็คือไปพิฆาต <coughs> อันนี้ต่อมา มาพูดถึงตามราศีจักรนะครับ เริ่มชาวลัคนาราศีเมษนะ คนเมษคนเมษครับ คนเมษเสายังอยู่วินาศนะจ๊ะ การงานต้องอยู่เบื้องหลัง ดาวประจำตัวอยู่อาลียังมีอุปสรรค ต้องระมัดระวังรอบคอบ เป็นอย่างดี ส่วนดาวการเงินเนี่ยนะครับ ดวงชะตาทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่าน นะ ดวงชะตาของคนราศีเมษนะ เออ การเงินนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ คนพฤษภคุณก็จะมุ่งมั่นตั้งใจในการหาเงินหาทอง จะประสบความสำเร็จดาวการงานมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายครับ นะ ดาวการงานเนี่ยจำไว้ ถ้าดาวการงานไม่ว่าจะเป็นอาทิตย์จันทร์อังคารพุธ ถ้าเป็นดาวเจ้าเรือนกรรมะ ปีนั้นตกอายุจร ย้ายงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือมีเกณฑ์การโยกย้าย ตัวอย่างเช่น มีพนักงาน รถไฟฟ้า บี ที เอส มาดูดวงอาจารย์ ก็บอกก็อยู่เหนือ นี่ลงใต้เลยครับ ไกลมาก ไม่รู้ย้ายแกล้งหรือเปล่านะ ลงมาแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเขาก็นั่งรถไฟฟ้าฟรีไง แป๊บเดียวก็ถึง <laughs> มันไกลเท่านั้นเองนะเออก็มีเกณฑ์โยกย้ายสูง นะครับแล้วงานดีสำหรับใครดีสำหรับคนที่ทำเกี่ยวข้องกับการเดินทางการขนส่งการท่องเที่ยวการเดินทางติดต่อสื่อสาร ประเภทพวกนี้ดีครับ ในดวงชะตานะ ต่อมาชาวราศี เมถุนคนเมถุนดวงชะตาคุณดาวพฤหัสบดีทับ ดาวบุญกุศลยังดีอยู่นะครับ เออเพราะฉะนั้นพยายามคิดดีทำดีพูดดีสวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัติธรรมรักษาศีลห้าข้อ นะ เออรู้คุณต่อพ่อแม่ ต่อผู้มีพระคุณ สำคัญนะ เออถ้าคุณไม่สำนึกบุญคุณคุณ ดาวพฤหัสก็ไม่ได้ช่วยคุ้มครองคุณเลยนะครับ อืมต้องเป็นคนดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ คนกรกฎเนี่ยนะดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวอังคารอยู่สหัสชะ เหน็ดเหนื่อยต้องอดทน นะครับขยันขันแข็งหนักเอาเบาสู้ ส่วนการเงินดีครับจะมีเงินเข้ามาอย่างรวดเร็วชนิดที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะเรื่องเงินเรื่องทอง ต่อมาชาวลัคนา ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ คนราศีสิงห์ดวงชะตาคุณวันนี้จะเป็นสีทนได้ คุณจะมีโชคลาภมีความสำเร็จเข้ามาอย่างรวดเร็ว ชนิดที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับในดวงชะตาของคุณ นะ แล้วก็ในเรื่องของความรักเจ้าขาราหูเล็ง นะก็ระวังสุขภาพ คนราศีสิงห์ <laughs> มันเริ่มมีอะไรแปลกๆเข้ามาในชีวิต นะทั้งเสน่ห์ทั้งต่างๆนานาความลุ่มหลงมัวเมานะ ระวังนะ เออก็ใคร บางคนบอกดีแต่หนูบอกไม่ดีนะ อาจารย์เป็นคนพูดคนคนแรกนะ ราหู เป็นเกษตร ต้องระวังนะจ๊ะ <laughs> อีนี้อีนี้ พอเสามานี่ เขาเรียกว่าวันพิพากษาครับ ยี่สิบสามสิงหาเป็นต้นไปครับ นะขอให้ปัจจุบันเนี่ยเสาราหูคุณไม่เสีย นะครับก็จะโอเค นะ แต่ถ้าเสีย เออมันก็หือนะพยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้ นะครับดีที่สุดนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กันย์ คนกันเนี่ยอังคารกุมลัก นะครับบุคคลคนที่ดาวอังคารกุมลักไม่ต้องกังวล ให้ดูว่าอังคารนั้นมันเป็นอะไร เป็นอริมรณะวินาศในดวงคุณไหม นะครับของคุณเนี่ยอังคารเป็นมรณะระวังสุขภาพมรณะวิ่งเข้าหา สัตว์ช้าสังคมเพื่อนฝูงไปมาหาสู่อังคารกุมลักมีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อข้อข้อเสียก็พูดตรงขวานผ่าซาก มันแล้วแต่ว่าใครจะรับได้ไม่ได้ นะครับข้อดีคือเป็นคนที่เรียนรู้ ในเรื่องของระบบกลไกต่างๆนานาดีก็พูดพูดมาเยอะแล้วพูดเสมอแล้ว อันนี้มันตรงแม่น นะตรงเป๊ะ <laughs> ส่วนการเงินครับเป็นอย่างไรการเงินมีเกณฑ์การลงทุนครับ ทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่านนะ เริ่มหิวแล้ว ต่อมาชาวราศีตุลคนตุลเนี่ยดวงชะตาเนี่ยดาวการงานดาวพระจันทร์เนี่ยเป็นเกษตร เพราะฉะนั้นเนี่ยการงานก็มีความมั่นคงและร่วมกับดาวพุธ นะเป็นดาวคู่มิตรแห่งเจ้าเสน่ห์ เด่นเรื่องการงาน นะครับกับคนตุลการเงินอยู่วินาศหมายถึงมีสองอย่าง การเงินมีรายจ่ายหรือจะได้เงินอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับคู่สัญญาให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง นะแต่พอดาวอังคารย้ายมากุมร่าง การเงินก็วิ่งเข้าหาเป็นประ นะครับแล้วก็ มีเงินมีคู่สัญญานะครับแต่ในระดับหนึ่ง นะไม่ได้เสียหายตรงไหนไม่ต้องกังวลครับเพราะอยู่ในเรือนของดาวศุกร์ เป็นคู่มิตร นะแต่อังคารอยู่ในเรือนดาวพุธตอนนี้มันติฉินนินทามันคำพูด ต่างๆนานานะ ไอ้ ไอ้ดาว พุธกับอังคารเนี่ยเขาเรียกว่าเหน็บแนมคนเก่งเป็นเลิศ <laughs> เชือดเฉือน นะมันแล้วแต่ใครจะไปพูดยังไงแต่ว่าเนี่ยมัน พูดตรงไงพูดเหน็บแนม อืมประชดประชันแต่เรื่องงานงานยังดีนะครับ เงินก็ดี ต่อมา คนราศีพิจิก คนพิจิกเนี่ยต้องคิดดีทำดีพูดดีนะครับแล้วก็จะเป็นไปตามที่คุณปรารถนา นะการงานเนี่ยมีโอกาสสำเร็จครับมีความมั่นคงที่ดี นะคุณก็จะมีความสำเร็จ นะครับแล้วก็ดาวศุกร์เดี๋ยวก็จะย้ายมาอยู่สู่พระ คุณก็จะมีความสุขในครอบครัวมีเงินมีทองนะ แต่ในวันนี้ดาวการเงินของคุณก็ยังเป็นมรณะนะครับเก็บเงินไม่อยู่นะ อืมต้องวางแผนให้ดีนะครับต่อมาชาวราศีธนู คนธนูเนี่ยดวงชะตาเนี่ยนะครับร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่ม นะในดวงชะตาเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ย นะครับตนุไปอยู่ นะและไปอุดมเกณฑ์ดีในดวงชะตาดาวพุธอยู่มรณะครับระวังเอกสารสัญญาคำพูด ความรักให้ห่างกันเข้าไว้ดีที่สุดถ้าอยู่ใกล้ๆกันจะมีปัญหานะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร คนมังกรเนี่ยดาวการงานยังเป็นดาวศุกร์มาแล้วเอ้ยยังยังยัง ยี่สิบเอ็ด <laughs> เอ้ยไอ้ดาวมันมาซะก่อน นะเพราะฉะนั้นการงานยังมีอุปสรรคต้องอดทนนะ นู่นนี่นั่นแต่การเงินมักมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ เออเพราะราหูเป็นบิณฑบาต ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม คนราศีกุมดวงชะตาวันนี้สุขภาพร่างกายก็ต้องดูนิดนึง นะครับส่วนดาวการเงินเนี่ยดาวพฤหัสบดีอยู่ปุตตาก็จ่ายกับบุตรบและบริวารหรือสินค้าใหม่ๆ ที่คุณให้ความสนใจแต่ก็เพียงเพียงในระดับหนึ่ง นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนคนราศีมีนเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับหลายคนบอกกลัวเสาเหลือเกิน เสาเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเว้ย นะ เขาบอกโอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ เออเสาต้องเสียมันต้องดูว่าปัจจุบันเสาคุณเป็นอะไร ถ้ามันเสียจริงคือเป็นกาลกิณีกุมรักดวงไม่ดี นะครับต้องสวดมนต์ไหว้พระ นะแต่เดี๋ยวเสาก็ไปแล้วคุณจะโล่ง โล่งปลอดโปร่งครับ สบายอ่ะไปถึงฉลองปีใหม่อ่ะมีความสุขยันตรุษจีนอ่ะ เออไม่มีปัญหาหรอก ยังไงก็ประสบความสำเร็จทำอะไรด้วยความรอบคอบรอบคอบระมัดระวังนะครับสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จนะพยายามสวดมนต์พระเข้าไว้นะครับ โอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตาทั้งสิบสองราศีนะท่านใดสนใจดูดวงอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ